ขอเล่นหน่อยนะฮะ เฮ้ย ขอเล่นไม่ได้ กระโดดกระโดด
เตรียม ต้องให้ค่อยๆลง
พี่ปอมา
เอาพี่วายรับหน่อย
ไม่ป๋าเล่นดูเลย
ป่าเล่นมากินข้าวก่อน
ไปไปไปกินข้าว
ป๋าเล่นกระโดด
มากินข้าวก่อนค่ะ
โอ้ย
ป๋าตก
เชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวจะกิ้งนะคะ
เห็นไหมอ่ะป่าไม่มีแรงเลยกินข้าวก่อน
มาก่อนค่ะ
พี่วัน ป่าไม่มีแรงแล้วนะเร็ว
ป้าเดี๋ยวป้าจะกิ้งแล้วนะคะ
จับหน่อยจับหน่อย กระโดดลงมาพี่วันรับหน่อย
พ่อได้ยินเสียงใครนั้นได้ยิน
21 โลนะคะพี่วัน
ได้ยินอยู่
หนูไม่อะไรแบบนี้
เออไปกินข้าวไป
เชิญค่ะ
ไปกินข้าวไป
ขอไปกินข้าวหมด
ไปซ้าย
ข้าว
ไปเร็วเผ็ดเหรอ เอาพ่อเทน้ำส้มให้อยู่นะไป ไปไปกินข้าว
สบายแล้ว
มันไม่สบายอ่ะกินน้ำกินน้ำ
เร็วไปกินข้าว
เฮ้ยมดดิไม่ได้กระโดด
ไปเร็ว
ไปเร็วๆนี่อาเมบอกว่าอะไรหนุ่มฟัง เร็ว
เฮ้ยตะวันมันจะหักของเขาตะวัน เฮ้ย <laughs> เกือบไปแล้ว